ชื่อวารินเนียมกิ่ง อยู่ปักธงชัย บ้านเชียงสา ตำบลสะแกราช อายุ 47 ปี เป็นไทรอยด์ การก็ปกติทำงานได้ปกติไม่เหนื่อยไม่อะไร กินได้ ไม่มีการอาเจียนอะไรขึ้นมา ปกติทุกอย่าง แต่หมอนัด ไปเจาะดูก่อนแล้วว่าไม่เป็นพิษ ทีนี้ก็นัด กินยา2 เดือนไม่ยุบ ก็เลยนัดผ่า ก็กินเนื้อได้อาทิตย์หนึ่ง ทีนี้มันจะโตขึ้นผิดสังเกตของเจ้าของไงโตขึ้นโตขึ้น แล้วหลานเห็นว่า นลินทำไมเป็นก้อนใหญ่ มันบอกว่ากินเนื้อ ทีนี้ก็เลยหยุดกิน เท่าลูกไข่ไก่อะ มันจะมี2ก้อน ตรงนี้ก้อนใหญ่แล้วก็เล็ก ทีนี้หมอก็เลยนัดผ่าก้อนใหญ่ก่อน เหลือก้อนเล็ก ทีนี้มาเจอยาของดาวรุ่ง กินยาดาวรุ่ง2กล่อง มาโฮ
Maho
หมอก็บอกว่า พอหมอก็ไปผ่าเนี้ย ก้อนเนื้อเนี่ย ไปผ่าดูพิสูจน์ดูมันเนื้อร้ายมันเข้า2 เซน แต่เราก็เอาออกไปแล้ว เราไม่เสียใจ เพราะว่าเราผ่าออกแล้ว ก้อนเล็ก
อ่า
พอกินยา ขวดนี้ ก็สลายหาย ไม่เจอ อยากแนะนำให้เขา มากิน <laughs> เพราะว่าเราหายดีปกติ ว่าไม่ต้องพึ่งยาหมอ